คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องสามหนุ่มเนื้อทองซึ่งกำลังขมักเขม้นเร่งถ่ายทำเพราะมีคิวจะออกอากาศให้ได้ชมกันอีกในไม่ช้าเมื่อมาถึงกองถ่ายทุกคนจึงต้องวุ่นวายพูดคุยในเรื่องของการทำงาน
ก็ทั้งสายตรงนี้ มะพร้าวเรื่องอะไร มะพร้าวท่วมแล้วพี่กลัวเมื่อกี้ผมโทรให้พี่บอกว่าเฮ้ยตื่นยังลงไปดูนี่น้ำท่วมยัง โทรสั่งกระสอบทรายด่วน ไปกันหน้าบ้าน
น้ำวิ่งมาจอดตอนเมือง
ก็ท่วมเหมือน ท่วมเหมือนเดิมไม่ไประบายข้างมันก็ขึ้นมา
น้ำท่วมก็เต็ม
ซ่วมกดซ่วมไม่ลงอีก
ไม่ได้มีการคุยเรื่องงานเลย ไม่แต่คุยเรื่องน้ำท่วมบ้าน เจ๊เชื่อแล้วค่ะว่านาทีนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าเรื่องน้ำท่วม คุณผู้ชมคะ แต่เมื่อถึงยามที่ต้องทำงานทุกคนนั้นก็พยายามใจจดใจจ่อกับงานโดยทิ้งเรื่องน้ำท่วมเอาไว้ข้างหลัง
ยืนยันได้นะใช่มันเป็นความเข้าใจผิด
นี่อย่าบอกนะคะว่าที่คุณ
เปิดเลย ใจเย็นครับท่านใจเย็นครับท่านประธาน เล็กอย่างหนึ่งก่อนนะ นานๆทีอ่ะไอ้กฤษมันจะกัด
อ๋อ
คุณฝ้ายเขาเป็นเพื่อนของพี่ แล้วก็เอ้ยเป็นเพื่อนบ้าน
โอ้ตายตาย แต่ละคนสมาธิแตกซ่านพูดผิดพูดแทกเอ้ย พูดผิดพูดถูก ลักษณะนี้เจว่าพักกองแล้วไปขนกระสอบทรายกันน้ำท่วมบ้านกันก่อนดีกว่าไหมคะเนี่ย คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องเกมร้ายเกมรัก และการที่เจมาเยี่ยมเยือนกองนี้ก็ไม่มีจุดประสงค์อื่นใดนอกจากการได้เจอหน้าคนรักของเจณเดชน์เท่านั้น
ครับผม
แจ็คมาทำไมคะเนี่ยเจ๊จะเจอณเดชน์ค่ะ
น้อยฉันเคยได้รักเธอ
น้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยกันไม่ว่าอะไร รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นแค่น้อยฉันได้เรียนรู้
เออ ทำเป็นยืนร้องเพลงกับทะเล แอะแจ็คคะนี่คิดว่าตัวเองเป็นพระเอกมิวสิกหรือไงคะแจ็ค คุณผู้ชมค่ะ หลังจากที่แจ็คนั้น แอะสร้างความอารมณ์เสียกับเจมมาก เจ๊ก็ขอล้างตาให้ลืมแจ็คด้วยการตามหาณเดชน์ของเจ๊ต่อไป โอ้ยตายตายนั่นไงพอยอดยาหยีสุดสวัสดขาดใจของเจ๊ โหเล่นอูคูเลเล่นะเอ็นดู แอะแจ็คคะเจ๊ไม่เอาแจ็คค่ะเจ๊จะดูณเดชน์ค่ะ โถพระคุณเป่าแคนน่ารักอ่ะ
ไก่ไปอีกไม่ได้ครับ
แอะ คือ
อยู่ที่ใด ยังรักกันไหมที่ฉันมีเพียงเธอ
แจ็คคะ เจ๊ชักจะทนไม่ไหวแล้วนะคะมันเป็นอะไรกันนะกันหนาทำไมจะต้องทำตามณเดชน์ไปซะทุกอย่าง
มันก็ดังอยู่มีแจ็คก็ต้องมีณเดชน์ณเดชน์มันมาทางตลก เรามาทางพระเอก
กล้าพูดมากเลยค่ะแจ็ค
ส่องกระจกดูเงา เงาของตัวเองแต่จะดูอย่างไร ไม่เคยเข้าใจ
ถึงกับต้องเปิดส่องกระจกดูเงาเลยนะครับโต๊ะข่าวบันเทิงหมดเวลาแล้วนะครับลากันไปก่อนครับลาไปด้วยข้อคิดของน้องรอน AF นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราทุกคนต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันไปในการดำรงชีวิตก็ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยจะพัฒนาไปพร้อมๆกันนะครับก็ทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ทำทุกวันให้ดีที่สุดง่ายๆเลยครับ